ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงของข่าวเด่นเป็นประเด็นในช่วงแรกกันนะคะมากันที่เรื่องราวที่น่าสนใจกับเรื่องแรกกับรัฐบาลขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทยค่ะสู่ศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลกนะคะโดยรัฐบาลค่ะโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลกตามวิสัยทัศน์1ใน8 Ignite Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่งของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะพร้อมประกาศเป้าหมายผลักดันฐานรากเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศในด้านการเกษตรและด้านอาหารและก็ยกระดับการเพิ่มรายได้กับเกษตรกร3เท่าภายใน4ปีในการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลชุดนี้นะคะโดยทางรัฐบาลค่ะใช้9นโยบายสนับสนุนความสำเร็จสู่ศูนย์กลางการเกษตรและอาหารโลกค่ะซึ่งนโยบายที่1นะคะก็คือเรื่องของการจัดการที่ดินทำกินให้กับเกษตรกรดำเนินการให้ประชาชนนะคะที่มีสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยเป็นการปฏิรูปที่ดินค่ะแล้วก็มีการปรับหนังสือมีการปรับปรุงหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะคะนโยบายที่2ค่ะก็คือการจัดทำข้อมูลเกษตรกรแปลงเกษตรกรในระบบดิจิทัลและการประกันภัยพืชผลซึ่งจะใช้ระบบดิจิทัลแล้วก็การประกันภัยพืชผลซึ่งได้เซ็นสัญญากับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมโดยบันทึกข้อตกลงเกษตรกรว่าเกษตรทั้งแปลงจะใช้ดิจิทัลในการควบคุมเพื่อส่งเสริมในการส่งออกและเชื่อมโยงในการอนุมัติอนุญาตและการแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่ล้าสมัยที่เป็นอุปสรรคต่อภาคการเกษตรนะคะ นโยบายที่3ค่ะการส่งเสริมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะจากสภาวะที่มีการแปรปรวนทางอากาศทำให้คุณภาพดินเนี่ยเสื่อมดังนั้นต้องปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เหมาะสมกับการผลิตและส่งเสริมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยให้เหมาะสมกับพืชแล้วก็ส่งเสริมนวัตกรรมของจุลินทรีย์ให้เหมาะสมด้วยนะคะนโยบายที่4ค่ะการบริหารจัดการน้ำนะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพทางการเกษตรแล้วก็ขยายพื้นที่เขตชลประทานให้มากขึ้นเพื่อกระจายน้ำอย่างทั่วถึงพร้อมเสริมด้วยนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนเช่นโครงการนำร่องน้ำใต้ดินที่จังหวัดชัยนาทค่ะ นโยบายที่5นะคะการผลักดันสินค้าเกษตรมูลค่าสูงค่ะโดยเป็นสินค้าเกษตรที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ร่วมดึงสินค้าที่มีลักษณะโดดเด่นออกมาทำการตลาดใหม่ๆพร้อมดึงศักยภาพของทูตเกษตรที่มีอยู่ทั่วโลกของไทยให้มาร่วมทำการตลาดนะคะนโยบายที่6ค่ะการส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรมีความเข้มแข็งค่ะโดยส่งเสริมทั้งด้านทักษะของเกษตรกรให้ทั่วถึงแล้วก็การเข้าถึงแหล่งทุนของเกษตรกรการยกระดับความรู้ทางการเงินการบัญชี โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะต้องสนับสนุนให้มากขึ้นค่ะนโยบายที่ 7 นะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะโดยชุมชนนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านหม่อนไหมและการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกที่จังหวัดอุดรธานีปี 2569 ชูความเป็นอัตลักษณ์ในการเพิ่มมูลค่าของสินค้าภาคการเกษตรในแต่ละพื้นที่ทั้งสมุนไพรหรือว่าอาหารปลอดภัยค่ะนโยบายที่ 8 นะคะการเปลี่ยนแปลงของสภาวะสิ่งแวดล้อมส่งเสริมการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมถือเป็นเรื่องสำคัญนะคะรับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการกักเก็บคาร์บอนรวมถึงแก้ปัญหา PM 2.5 รองรับการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศและโรคอุบัติใหม่ใช้สารชีวพันธุ์ลดการใช้สารเคมีค่ะนโยบายที่ 9 นะคะการทำงานและการวิจัยค่ะภายใต้กรอบความร่วมมือต่างๆนะคะเพื่อให้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงโดยนำงานวิจัยที่สร้างผลประโยชน์ต่อภาคการเกษตรเนี่ยมาต่อยอดซึ่งเป็นโครงการใหม่ๆแล้วก็มีหน่วยงานของกระทรวงเกษตรเนี่ยรองรับเพื่อให้เป็นทางเลือกแก่เกษตรกรค่ะให้บรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้เพิ่มให้แก่เกษตรกรเป็น3เท่าใน4ปีหรือภายในปี 2570 นะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการที่รัฐบาลนะคะจะขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทยสู่ศูนย์กลางการเกษตรแล้วก็เป็นอาหารของโลกด้วยนะคะ